สวัสดีเพื่อนๆแฟนคลับอุลตร้าแมนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม PMZTHUNDER เช่นเคย วันนี้ก็จะมาจัด Tier List Design ร่างสุดยอดของอุลตร้าแมนนั่นเองนะครับผมก็รวบรวมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำไมถามว่าทำไมต้องรวบรวมมาไม่เหมือนรอบก่อนที่แบบว่าก็แบบเอามาจากที่เขาเตรียมไว้เลยทำไมรอบนี้ผมมันรวบรวมไว้ตรงนี้เหรอ นั่นก็เพราะว่า <laughs> นั่นแหละครับผมไอ้ลิงก์ที่ผมเลือกที่เอามาใช้เนี่ยคือมันโอ้โหมันรวมแบบทุกร่างทุกฟอร์มของอุลตร้าแมนทุกตัวไว้เลยนะครับผมคือไอ้ลิงก์ที่มันแบบเป็นร่างสุดยอด pure ๆอ่ะคือมันมีน้อยมากครับผมในลิงก์นะผมก็เลยไม่เอานะผมก็เลยมาในลิงก์นี้นะก็เลยแบบรวบรวมร่างสุดยอดอุลตร้าแมนมาไว้ในนี้ครับผมก็เอาจริงนะถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าผมชอบดีไซน์ของใครบ้างในนี้ทั้งหมดเลยก็ลองคอมเมนต์มาเยอะๆแล้วผมจะลองมาไลฟ์สดจัดยาวๆไปเลยนะถ้าเพื่อนๆอยากดูกันนะโอเคเริ่มกันที่ทีก้าร่างเดี๋ยวนะมันควรต้องเรียงอย่างนี้หรือเปล่าโอเคครับผมทิก้าร่าง power type นะครับผมร่างพละกำลังเนาะเอาจริงอ่ะร่าง multi type มันก็สวยแล้วนะร่างเนี้ยมันเป็นแดงล้วนเลยครับผมมันแบบมันดูแบบล้นๆไปนิดนึงนะผมมันดูไม่มีรายละเอียดอะไรมากเลยครับผมแต่ว่าแค่มันแปลกตาที่แบบมันเป็นร่างมันเป็นอุลตร้าแมนตัวแรกที่มันมีการเปลี่ยนฟอร์มเปลี่ยนสีในการต่อสู้ไงแต่ว่าถ้าเอาแค่ดีไซน์อ่ะ ผมเฉยๆนะผมก็ไม่ได้ไม่ชอบนะแต่ก็เฉยๆมันก็แบบแดงล้นๆแดง pure ๆไปเลยครับผมต่อมาร่างSky Type พอๆกันเลยครับผมมันก็แค่เป็นสีม่วงแบบ pure ๆไปเลยมันก็ไม่ได้มีอะไรมาแทรกไม่ได้เปลี่ยน detail อะไรเลยครับผมมันก็ เฉยๆเหมือนกันนะ ส่วนร่างนี้ทำไมในรูปมันดูเหมือนพระพุทธรูปวะคือในหนังมันก็สวยนะมันก็แบบทองเปล่งประกายดีนะแต่โดยรวมอะ ผมชอบนะคือถ้าเป็นในเรื่องอะมันก็แสงทองส่องประกายมันก็สวยดีนะยิ่งถ้าเป็นในเกม Ultraman Fighting Evolution เนี่ยผมว่ามันก็สวยเลยนะแต่อันนี้คือมันดูแบบเป็นรูปปั้นเหมือนทองพระพุทธรูปไงก็ไม่รู้อะ <laughs> ต่อมาไดนา Strong Type นะครับผม Strong Type ก็ พอได้นะคือดีไซน์ผมว่ามันสวยกว่าทิก้านิดหน่อยตรงที่ว่ามันจะมีการเปลี่ยน detail เพิ่มรายละเอียดต่างๆให้มันดูแตกต่างนิดหน่อยไม่ใช่แบบเอาไปชุบสีไปย้อมมาอย่างนั้นนะผมแต่ที่ผมไม่ชอบเลยคือมันอ้วนนะผมคือมันอ้วนๆนะก็เข้าใจแหละว่ามันคือ strong ครับผมมันคือแบบพละกำลังนะแต่ว่ามันดูแบบอวบๆตันๆชอบกลน่ะแต่ร่างนี้ผมค่อนข้างชอบนะมิราเคิลนะครับผมมันดูแบบมันก็คือผอมเพรียว ผิวไหวแล้วก็แบบผมชอบนะร่างที่มันแบบเป็นสีน้ำเงินแล้วก็แบบผิวไหวผมชอบเหมือนกันต่อมา ไดไกอาร่างอะไรนะ Supreme ใช่ไหม Supreme version นะครับผมอันนี้มันเห็น detail ไม่ค่อยชัดเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปให้แล้วกันว่า detail มันเป็นอย่างนี้นะ ดูครับผม ก็อ้วนนะผมมันคือมันอ้วนๆนะแต่ detail ผมว่ามันก็โอเคก็ไม่ได้แย่นะแต่ติดแค่มันอ้วนเนี่ยแหละครับผมเลยให้ พอได้นะ คือถ้าไม่ติดที่มันอ้วนผมจะดึงไปชอบเลยแต่นี่มันอ้วนนะผมมันก็เลยแบบดึงมานี่หน่อยแล้วกันนะ ต่อมาไอ้ร่างอากูอันนี้มันคืออากู V2 นะผมก็เลยเอามาด้วยแล้วกันนะมันก็คืออีกร่างหนึ่งของอากูอ่ะก็ ผมก็ชอบนะอากู V1 ผมว่าก็โอเคไม่ได้แย่แต่ถ้าเป็น V2 ผมโคตรชอบเลยครับผมคือดีไซน์อ่ะเท่นะเท่มากครับผมเป็นหงอนเป็นอะไรแบบนี้นะผมชอบมากเลยนะเอาไว้โคตรชอบเลยผมชอบอากูเป็น คือผมชอบตัวอากูเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะแล้วก็เห็นดีไซน์ V2 ก็เลยชอบเป็นแบบมากขึ้นกว่านี้นะต่อมาคอสมอสครับผมอันนี้ร่าง Eclipse Mode ใช่ไหม Eclipse Mode เท่ครับผมเท่มากเลยฮะดีไซน์คือเอาแบบร่างโคโรนากับร่างลูน่ามารวมกันได้อย่างลงตัวเลยครับผม แบบมีทองแทรกเข้ามาด้วยเท่มากครับผมไว้ชอบมากเลยครับโคตรชอบต่อมากับร่างFuture Mode ครับผมเท่เหมือนเดิมครับผมคือโคตรเท่เลยครับจากหงอนที่มันเป็นสีทองล้วนก็แบบแทรกสีแดงเข้ามาแล้วมันเป็นการแทรกที่แบบมันดูสวยด้วยนะมันไม่ได้แทรกแล้วมันดูตลกครับผมผมเลยโคตรชอบเหมือนเดิมครับต่อมา Justice ร่างนี้ก็โอเคนะสวยกว่าร่างแรกนิดหน่อยครับผมมีการเพิ่มทองเข้ามาตามตัวถือว่าสวยขึ้นนะ ให้ เอาจริงก็ไม่ได้ชอบนะพอได้แล้วกันดีไซน์ Justice มันก็ไม่ได้สวยอยู่แล้วนะแค่ทองแทรกเข้ามามันก็เลยดูสวยขึ้นมานิดหน่อย ต่อมา Legend ชอบครับผมดีไซน์ถือว่าสวยเลยนะแต่ก็ไม่ได้ชอบมากนะผมว่ามันก็ดู ยังไงก็ชอบแต่ก็ไม่ได้ชอบมากว่านี่แล้วกันนะต่อมา Noah ชอบครับผมโดยรวมถือว่าชอบเลยนะ แต่ว่าผมจะชอบไอ้ร่างอื่นของNexus มากกว่าไอ้ร่างจูเนสสีน้ำมันทุยน้ำมันอะไรวะ ร่างจูเนสสีน้ำเงินกับร่างจูเนสสีแดงเนี่ยเท่มากครับผมแต่โนอาผมว่ามันดู ล้นๆไปนิดนึงนะแต่ผมชอบตัวที่มันเป็นปีกอยู่ข้างหลังอะชอบมากนะแต่ว่าตัวลงดีไซน์ผมว่า ก็ยังชอบนะชอบอยู่แต่อาจจะถ้าเป็นร่างอื่นของ Nexus เนี่ยร่างสีแดงสีน้ำเงินผมจะดึงไปโคตรชอบนะแต่อันนี้ก็คือให้ชอบพอแล้วกันต่อมาเมมิอูสเมมิอูสผมถ้าเป็นร่างBurning นะผมชอบตอนที่มันเปิดตัวร่างนี้นะมันเท่มากแต่ถ้าเอาแค่ดีไซน์ผมว่าร่างแรกร่างปกติดูมันดูดีกว่านะร่างนี้ผมว่าตรงอกอะสีแดงมันดู ทาเยอะไปนิดนึงอะครับผม แล้วก็ยังไงอะแต่ไอสัญลักษณ์ไฟที่มันเป็นปีกมันสวยนะสวยครับผมแต่โดยรวมผมว่ามันดู drop จากร่างแรกนิดหน่อยนะแต่โดยรวมก็ถือว่า ชอบนะยังชอบอยู่ต่อมาร่างนี้นี่ร่างนี้คือผมโคตรชอบเลยครับผมร่าง Phoenix Brave เฮ้ยโฆษณามาอีกแล้วเฮ้ยทำไมไอ้ลิงก์แบบนี้มันชอบมีโฆษณาแทรกมาตลอดเลยวะ ต่อมาไอ้ร่าง Phoenix Brave ใช่ไหมร่างเนี้ยโคตรชอบครับผมคือเมวูดมันสวยอยู่แล้วใช่ไหมอันเนี้ยมันแบบมีสีของฮิคาริเพิ่มเข้ามาเป็นสีน้ำเงินนะผมแบบมีลายเปลวไฟลายผมเนี่ยโอ้โหแม่งคือ perfect สมบูรณ์แบบมากร่างนี้โคตรชอบครับผม ต่อมาร่าง Infinity ชอบเหมือนกันนะผมเอาพลังของพี่น้องอุลตร้า6คนมารวมไว้ในเมบิอูสนะผมแล้วก็แบบโอ้โหโคตรเท่เอาไว้นี่เลย ต่อมาร่างฮันเตอร์ไนซูรุกิใช่ไหม ก็ถ้าเป็นฮิคาริเนี่ยผมชอบนะแต่พอใส่เกราะผมว่า มันก็เท่นะแต่โดยรวมผมว่าผมชอบบทร่างถอดกรอบมากกว่ามันดูเท่กว่าอันนี้ผมว่า พอได้นะพอได้หรือชอบดีวะ มันก็ ไม่รู้ดิพอได้แล้วกันนะผมคือโดยรวมอะผมว่าเกาะมันดูแบบยังไงมันดูไม่ใช่อุลตร้าแมนไปนิดหนึ่งนะผมมันดูแบบอันโดเมลอสชอบกลนะฮะต่อมาร่าง Ultimate นะแน่นอนครับผมชอบมากอยู่แล้วครับผมคือชุดเกราะมันสวยด้วยครับผมมันไม่ได้ดูใส่แล้วมันแล้วเทอะทะมันดูมีประโยชน์นะแล้วมันดูสวยด้วยต่อมาร่าง Shining โคตรชอบเหมือนกันมันแบบมันทองอาจจะดูแบบแสบตานิดนึงนะแต่รวมผมว่า detail มันสวยมากครับผมสีเงินเปลี่ยนจากตาที่เป็นสีเหลืองเป็นสีฟ้านะผมแทรกทองแทรกความ Shining เข้ามานะผมก็ร่าง Shining อะเนาะดูรวมถือว่าสวยมากครับผมต่อมาร่างมิยอนโคตรเท่เหมือนกันฮะ สีม่วงแทรกเข้ามานะมีแบบเหมือนเกาะเป็นปีกขึ้นมาแล้วก็แบบเขาเพิ่มมาอีก2เขาว่ามีสีเขาดูรวมถือว่า โคตรชอบครับต่อมาไอ้ร่าง Glitter โคตรชอบเหมือนกัน สีทองเปล่งประกายนี่มันยิ่งเท่เข้าไปใหญ่เลยนะฮะต่อมาซาก้า ชอบนะดูรวมถือว่าชอบอยู่นะผมแต่นั่นแหละคือดีไซน์หลายคนชอบบอกว่ามันก็แบบดูเยอะไปนิดนึงมันดูหลุดธีมอุลตร้าแมนไปหน่อยนะ ส่วนตัวผมว่ามันก็เห็นด้วยนะคือมันก็ดูหลุดธีมมาจริงนั่นแหละแต่โดยรวมผมว่ามันก็ โอเคนะไม่ได้แย่เลยครับผมดีไซน์ถือว่าสมกับเป็นแบบอุลตร้าแมนที่แข็งแกร่งนะดูแล้วทรงพลังดีนะดูรวมผมว่า ชอบนะอาจจะยังไม่ถึงขั้นชอบมากแต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะคือไอ้ส่วนที่มันแบบเป็นหนามๆคริสตัลมันดูเยอะไปนิดนึงอะ ต่อมาร่างกิงกะสโตเรียม คือผมชอบร่างกิงกะธรรมดามากกว่าถ้าใครดูคลิปที่แล้วของผมมานะจะรู้ว่ากิงกะแม่งคืออันดับหนึ่งเลยนะดีไซน์อะแต่คือถ้าเป็นร่างโซเดียมอะผมว่าก็ชอบนะแต่โดยรวมผมว่า detail มันดู drop จากร่างแรกนิดหน่อยครับผมส่วนต่อมาวิตอรี่นี่ก็มาโซนเดียวกับกิงกะเลยครับผมก็คือร่างแรกมันเท่มากแต่พอร่างสองอะมัน แปลกๆอ่ะคือมันเป็นสีน้ำเงินเพียวๆแล้วมันก็แบบสีแดงเป็นคริสตัลผมว่ามันไม่ค่อยสวยอะฮะไม่รู้ดิผมให้พอได้นะแต่จะไม่ถึงขั้นเฉยๆแต่ก็ไม่รู้ดิเฉยๆหรือเปล่าวะ ดูแต่ดูรวมผมว่าผมชอบมากกว่าทีก้าสองร่างนี้นะ โอเคต่อมาอันนี้ กิงกับวิตอรี่โคตรเท่ครับผมโคตรชอบเลยฮะมันแบบโอ้โหไม่คือลงตัวมากร่างนี้คือผมชอบมากเลยครับผมมันคือมันเท่แบบไม่มีข้อกังขามันแบบไร้ที่ติมากครับร่างนี้ต่อมา SCS ชอบเหมือนกันฮะโคตรชอบเลยเอาไว้นี่ครับผม ดูรวมอ่ะถือว่าเป็นอุลตร้าแมนที่สวยมากครับผมร่างนี้เป็นแบบสีลุ้งนะลุ้งแทรกเข้ามานะโดยรวมถือว่าสวยมากต่อมาร่างนี้เท่เหมือนกันนะเอาไปใส่เกราะสีทองเงินนะผมดูเป็นอัศวินดีนะชอบมากเลยครับต่อมา Opportunity หลายคนอาจจะไม่ค่อยชอบที่มันดูแบบ ไม่รู้ดิแต่ผมเห็นหลายๆคนบอกว่าไม่ค่อยชอบนะบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ แต่ส่วนตัวผมโคตรชอบเลยครับผมมันดูเท่แบบแต่มันดูไม่เยอะเกินไปมันดูแบบพอดิบพอดีดีนะผมเลย โคตรชอบเลยครับร่างนี้ต่อมาอันนี้ร่างมันชื่ออะไรนะเอเมเลียมสกาลักเกอร์หรือเปล่าวะ ที่มันรวมกับเซเว่นกับซีโร่อะ ร่างนี้มันดู drop จากทรินิตี้เยอะมากครับผม ดวงตาผมว่ามันดู มันพยายามเอาตรงดาซิโร่มาใส่นะแต่ส่วนตัวผมว่ามันไม่ค่อยเท่ฮะ detail ชุดก็ไม่ค่อยสวยนะมันก็พอได้แหละดูรวมผมว่าพอได้นะไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ชอบอะไรมากนะต่อมาจี๊ดร่างRoyal Mega Master ใช่ไหม สวยนะสวยเลยครับผมดีไซน์มันดูแบบทรงพลังมันดูแบบเป็นอุลตร้าแมน king ดีครับผมแต่โดยรวมผมว่าผมชอบจี๊ดร่าง Primitive มากกว่านะร่างนี้ผมว่าก็โอเคนะไม่ได้แย่แต่รวมผมว่ามันดูแบบ ยังไงอะไอส่วนหัวกับที่มันเป็นเครามันดูแปลกๆไปนิดนึงมันดูเหมือนสิงโตไปหน่อย ต่อมาร่างอันนี้เนี้ยคือ ผมไม่ชอบเลยฮะ <laughs> คือไม่รู้ดิคือกระบองมันสวยนะกระบองมันเท่นะแต่ว่าคือ detail ตามชุดแล้วก็ตรงหัวมันแปลกๆครับผมมันดูหลุดธีมจากจี๊ดไปเยอะเลยครับผมหัวมันไม่ได้หงอนแล้วมันสวยเหมือนไดน่ามันหงอนแล้วมันแบบมันแปลกๆนิดนึงมันเหมือนปลาไหลอะ <laughs> ไม่ดิต้องบอกว่า detail ชุดต่างหากที่เหมือนปลาไหลนะผมมัน ไม่รู้ดิมันมีวิธีน่าจะทำให้มันเท่กว่านี้ได้นะผมเลยไม่ค่อยชอบร่างนี้ขออภัยกับร่างนี้ด้วยนะแต่ร่างเนี้ย Galaxy ผมโคตรชอบเลยครับผม Galaxy Rising นะมันเท่แบบเท่โคตรๆอ่ะมันคือมันเป็นร่างผมยกให้เป็นร่างที่มัน เท่ที่สุดของจี๊ดเลยครับผมมันเท่แบบไร้ที่ติจริงๆร่างนี้ต่อมากรุ๊ปโคตรชอบเหมือนกันนะสีทองนะคือสีทองมันสวยอยู่แล้วแหละอันนี้คือดีไซน์ออกมาสวยเลยครับผมเป็นสมกับเป็นร่างสุดยอดดีนะแต่ร่างเนี้ย คือ ผมว่ามันอัปเกรดจากร่างนี้แต่ว่ามันดู drop ชอบกลนะ คือใครชอบคงชอบไปเลยมั้งแต่ส่วนตัวผมว่าผม ก็ชอบนะก็ถือว่าชอบอยู่แต่ผมว่าร่างเนี้ยมันดูสุดยอดกว่าเยอะเลยครับผมมันดูสวยกว่าเยอะเลยนะดูแบบสง่างามมากกว่าเยอะเลยครับผม ต่อมาร่างไทรสโตเรียมของไทกะ ส่วนตัวผมว่าผมชอบร่างโฟตอนเอิร์ธมากกว่านะร่างนี้มันดูแบบ คือมันเป็นร่างรวมร่างของไททัสกับฟูมะมาใช่ไหม มันควรจะมี detail ตรงไหนสักตรงที่มันดูรู้สึกว่าแบบมันคือร่างรวมกันของ2อุลตร้าแมน3อุลตร้าแมนนะแต่นี่คือมันเป็นหน้าไทกะตัวเดียวแล้วคือแบบ มึงดูสิส่วนไหนมากที่มันมีของฟูมะกับไททัสอยู่อะไม่มีเลยฮะคือโดยรวมผมว่ามันอยู่ในเกณฑ์พอได้อะหรือว่าชอบดีวะ ชอบแล้วกันนะโดยรวมถือว่าชอบอยู่นะแต่ผมชอบร่างโฟตอนเอิร์ธมากกว่านะ ต่อมา ร่างเลกะใช่ไหมเลกะที่มันเป็นร่าง New Generation รวมกันนะก็ชอบนะ คือมันถึงแม้มันอาจจะดูไม่ได้ทรงพลังมากอะมันอาจจะดูไม่ได้แบบน่าเกรงขามเหมือน เลเจนด์กับซาก้านะแต่โดยรวมผมว่ามันก็ ชอบอยู่พอได้เหรอ ชอบแล้วกันนะยังรวมถือว่ายังชอบอยู่นิดหน่อยนะชอบอยู่นะครับผมต่อมาไอ เซต ร่างเดลต้าไลท์คอโคตรชอบครับผมชอบมากครับมันดูเท่และสมบูรณ์แบบในตัวเองครับผมมันดูแบบมีความเป็นเบเลียลอยู่ในตัวนิดหน่อยแล้วก็เท่ครับผมร่างนี้ที่มันโผล่ในภาคDisney Crossroad ใช่ไหมร่างเนี้ยมันดูแบบมีความเป็นมืดหม่นดูมีความมืดเข้ามาอยู่ในตัวนิดหน่อยครับผมดูลงถือว่าเท่อยู่ครับผมโคตรชอบครับ ต่อมาร่าง มันชื่ออะไรนะ Glitter Trigger ใช่ไหม Glitter หรือเปล่าวะ Glitter Eternity Entity หรือเปล่าวะจำชื่อไม่ได้จำชื่อร่างไม่ได้ แต่ดูรวมผมว่า ก็สวยนะ คือมันเป็นสีทองทั้งตัวแล้วก็แทรกส้มมานิดหน่อยนะหน้าผมว่าหน้ามันเหมือนเป็นชุบทองด้วยอะแต่ที่ติดใจคือส่วนหัว ส่วนหัวผมว่ามันแปลกๆครับผมว่าส่วนหัวทริกเกอร์ปกติมันดูสวยอยู่แล้วนะแต่นี่มันแบบมันแปลกๆฮะดูรวมถือว่า ชอบนะยังชอบอยู่แต่ก็ไม่ได้ชอบมากนะ ต่อมาร่างอันนี้ที่มันรวมกับ Dark Trigger ชื่ออะไรวะจำไม่ได้แล้วอะดูรวมถือว่าชอบนะชอบมากเลยครับผมดีไซน์เนี่ยถือว่าสวยเลยเอาแบบความมืดมาแทรกคือทริกเกอร์ร่างปกติมันสวยอยู่แล้วไงและนี่มันเอาแบบความมืดมาแทรกมันอาจจะดูธรรมดานะแต่ดูรวมผมว่ามัน เท่มากครับผมโคตรชอบเลยฮะต่อมาร่างเด็กเกอร์ร่างนี้ สำหรับผมนะ ผมไม่ชอบอะ <laughs> คือผมว่ามันดู drop จากเด็กเกอร์ร่างปกติด้วยซ้ำอะ มัน ยังไงดีอะอธิบายไม่ถูกอะฮะ มันคือมันไม่ชอบอะมันดูไม่สมกับเป็นร่างสุดยอดเลยครับผมดีไซน์ผมว่ามันธรรมดาเกินไปหน่อยอะดูแล้วผมว่าไม่ชอบเอาไว้นี่แล้วกัน โอเคถ้าจะเรียงเหรอเรียงจากอันนี้นะ ร่างสุดยอดในนี้ผมว่าผมให้ กินกับวิตอรี่แล้วกันเนี่ยผมว่าเท่สุดแล้วในนี้ ต่อมาก็น่าจะเป็น หัวนี่ยากว่ะ อันนี้แล้วกันเดลต้าไลท์คอร์นะร่างของ Z ไว้นี่เลย2ร่างครับผม ต่อมาร่าง อันนี้แล้วกันนะ Zero Beyond นะ Zero Beyond ก็จริงๆมันมีร่างไอที่มันสวมเกราะที่มัน Shining ป่ะเนี่ยเดี๋ยวหาก่อนนะ เพื่อผมตกหล่นไปนะ โอเคเหมือนจะไม่มีมั้งไอ้ร่าง Shining อะไรนะ Shining Ultimate อ่ะมันเหมือนจะไม่มีนะ โอเคถ้ามีผมก็จะจับไว้นี่แหละโคตรชอบอะ Beyond ไว้นี่แล้วก็ Ultimate ไว้นี่แล้วกันนะ Shining เหรอ Shining ชอบกว่า Ultimate นะไว้นี่ ต่อมาก็ เอาโห รูปบอกลอกชอบของซีโร่ร่างนี้นะ รูปแล้วก็ ทริกเกอร์อะทริกเกอร์ไม่ดีชอบกว่าซีโร่อีก จี๊ดก็ได้อะ ไว้นี่ ออฟไว้นี่ออฟไว้นี่X แล้วกันนะ Exit X ชอบร่างถอดเกราะมากกว่านะ แล้วก็ Future Mode มีบิอูดนี่นะ ไว้นี่เลยครับผม แต่ร่างนี้ผมชอบน้อยกว่าไว้นี่แล้วกัน งั้นก็อากู ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละครับผมประมาณนี้สำหรับโคตรชอบนะต่อมาใน tier ชอบ เอาเป็น เลกะก็ได้อะเลกะแล้วก็กรุ๊ป ไปนี่ ไทกะแล้วกันนะไทกะ แล้วก็ เนบิอุส ไม่ดี ไม่ดีเอ้ยลังเลเว้ย อ่ะประมาณนี้ก็ได้นะประมาณนี้ก็ได้โอเคนะผมโอเคใน tier พอได้ก็ ไกอาแล้วกันนะไกอา แล้วก็วิตอรี่ ออฟ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ต่อมาอันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรก็ได้เพราะว่ามันก็พอๆกันนะไอ้สองร่างเนี้ยฮะต่อมาใน tier ไม่ชอบ มันก็มีอยู่สองตัวเนี่ย อ่ะเนเกอร์ผมชอบห้องกับจีนนิดหน่อยนะ โอเคอันนี้จีนเราจะไม่ชอบสุดแล้วถ้าเป็นร่างสุดยอดอะโอเคเพื่อนๆแหละชอบร่างสุดยอดของใครมั่งก็คอมเมนต์มาได้ครับผมสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ